สวัสดีครับ พบกับช่อง kaichonthai อีกเช่นเคยนะครับผมปากก่อยพัฒนาเชิงและพม่าวิ่งยาว วันนี้ก็จะมาอัปเดตแม่พันธุ์นะครับผมเป็นแม่พันธุ์พม่าเหลี่ยมนะครับผมชื่อว่าแม่ออทอนะครับ ซึ่งลูกชุดแรกนะครับผมก็ได้เปิดแบ่งปันให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ไปเกือบทั้งหมดนะครับผมชุดที่หนึ่งและชุดที่สองผมได้ทำเป็นไก่พม่าม้าล่อยาวนะครับผม และมาชุดที่สามแล้วก็ชุดที่สี่นะครับผมก็จะเป็นพม่าลำวงนะครับผมม้าล่อยาว และนี่ก็จะเป็นชุดที่สี่นะครับผมที่ปล่อยให้แม่เขาเลี้ยงลูกเองนะครับผมเนื่องจากคอกอนุบาลเต็มนะครับผมก็เลยต้องปล่อยให้แม่เขาเลี้ยงลูกเองเลย เมื่อไม่นาน เอฟ ซี ก็ได้แจ้งข่าวลูกชุดที่แรกที่ได้เปิดแบ่งไปนะครับผมได้มีการออกชั้นเชิงให้ได้เห็นกันนะครับผมก็รู้สึกยินดีนะครับผมที่ไปแนวทางที่ดีนะครับ ก็มาร่วมกันพัฒนาสายพันธุ์พื้นบ้านนะครับ เพื่อให้ได้ใช้ในสนามจริงนะครับผมโดยใช้ต้นทุนที่ต่ำนะครับผมก็ถือว่าเป็นสายทางเลือกหนึ่งนะครับของพี่น้องไก่ชน